วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิด กล่องชายชลที่เราผ่าหัวไว้นะคะ อันนี้คือต้น แม่ของเรานะคะ จริงๆต้นนี้เป็นต้นแม่ที่ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่พอมีหัวให้เราผ่า ทีนี้เราก็ผ่ามาได้สามอาทิตย์นะคะ เราก็จะมาผ่าเปิด ชายชลนะคะ ที่เราผ่าไว้ นี่นะคะ เราผ่าไว้ ถ้าใครดูย้อนดูคลิปเก่านะคะ ก็จะรู้ว่าเราผ่าแบบง่ายๆเลยค่ะ ที่เราก็ใส่ห่อถุงไว้เฉยๆนะคะ แต่เราจะมาให้มาดูกันนะคะ ว่า ปฏิกิริยาที่เราผ่าไว้มันได้บ้างไหมนะคะ แต่จริงๆเนี่ยมันมันติดอยู่นะคะ ที่เราส่องมานะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เราเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเราเคยแคะไปสองหน่อแล้วนะคะ แต่อันนี้ที่เรามองเห็น เป็นไงคะ เจออีกสามหน่อนะคะ ต้นทุนต้นนี้ คุ้มค่ามากเลยค่ะ เพราะเราได้หน่อเขามา ทั้งหมดห้าหน่อแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายอันที่เรา ทำไว้นะคะ ก็นี่ค่ะทำท่าหน่อที่สี่กำลังทำท่า ออกมาอีกนะคะณตอนนี้นะคะ ก็รวมแล้วตอนนี้ได้หกหน่อนะคะ ที่เรารู้แล้วว่าเราได้แน่นอนนะคะ ก็ เป็นต้น บอนชายชล ต้นนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกเขานะคะ ที่แค่ออกไปก่อนหน้าแล้วนะคะ จริงๆแล้ว ถ้าเราเอาแช่ น้ำไว้ตลอดนะคะ เขาก็จะโตเร็วแบบนี้เลยค่ะ ถ้ายังไงก็ลองผ่าดูนะคะ จริงๆแล้วการผ่าไม่ได้ยากนะคะ แต่บางคนไม่เคยลองนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ได้มาแบบเห็นๆเลยค่ะ ค่ะ ยังไงก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะว่า ชายชลของเรานะคะ จะเป็นยังไงต่อ ว่าจะโตไวไหม แต่นี่เห็นไหมคะ ที่เราแค่ออกไปก่อนหน้านะคะ อันนี้สามอาทิตย์กว่าค่ะ